เมื่อฟีฟายเป็นเกมดินน้ำมัน โอ้พระเจ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย อย่าบอกนะว่า เรากำลังติดอยู่ในโลกดินเหนียว อ๋อ ดินน้ำมัน โทษที ดูสีเต็นท์ดิทุกคน เฮ้ย นี่มันเอาดินน้ำมันมาปั้นชัดๆทุกคน อันนี้อะไรอะฮะ น่าจะเป็นเอ่อดินน้ำมันก้อนละห้าบาทนะครับผม แล้วก็เอามาปั้นไว้ตรงนี้นะ คือแบบว่าพี่สั่ง จี เอ็ม นะครับ บอก จี เอ็ม ไหนๆก็ซื้อดินน้ำมันมาแล้วอ่ะ เอามาปั้นไว้ตรงนี้หน่อย เขาก็บอกว่าโอเค อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็นปืน เอ็ม หกสิบ นะครับผม อ่า ฉบับดินน้ำมันนะครับ
Okay.
ซึ่งดูจากทรงแล้วเนี่ย อ่า ยิงไม่น่าออกว่ะดูละ พกให้มันหนักหลัง เฮ้ย ถังน้ำมัน เอาเลยละกัน นี่ระเบิดแบบ ระเบิดยังเป็นเหลี่ยมอะครับน้องๆ ดินน้ำมันเป็นสี่เหลี่ยมแล้ววะ ด้านหลังเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรือดำน้ำนะครับผม
Okay.
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือรองเท้านันยางพี่เองครับผม พอดีว่าแบบมันเป็นดินน้ำมันใช่ไหมพี่ก็เลยปั้นเป็นรูปรองเท้าอะครับ น้องๆก็ดูเอาละกัน สวยดีเนาะ ในส่วนนี้ด้านหลังเราก็จะเป็นรถนะครับผม เป็นไง ไม่มีประตูไม่มีอะไรเลยครับผม สงสัยเจมลืมปั้น แต่เอาตรงๆนะทุกคน คือพี่ชอบสีมากเลยครับผมนะ คือแบบสีมันมีไม่เยอะอะดูดิ เหมือนเจมแบบว่าแบบกำลังทำแมปใช่ป่ะ แล้วแบบหกล้มอะทำจานสีหกใส่พื้นอะแล้วก็แบบ เออ เอาสีนี้แหละ สวยดีอะไรเงี้ย ไม่ลงทุนเลย ภารกิจในการเล่นแมปนี้เนี่ยครับน้องๆ คือพี่ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ครับผม อันนี้รถหรือเศษเหล็กวะเนี่ย โอ้โห สีเดียวกันเป๊ะทุกคนดูดิ แหม ไม่ลงทุนใส่สีใส่ล้ออะไรเลยเหรอครับเจม
Nope.
โอ้โห เหลี่ยมเตอะเลยดูดิ เออว่ะ เฟี้ยวเฟี้ยว มา เรามาขับรถเศษเหล็กกันหน่อยดีกว่า ว่ามันจะแรงสักแค่ไหน เฮ้ย ด้านหน้ามีคนว่ะ ด้านหน้ามีคนมาห้องน้ำว่ะทุกคน มันเหลี่ยมพี่ว่ะ ลงไปงั้นมันเลยป่ะ เฮ้ย มาแล้ว สวัสดีครับ เฮ้ย เฮ้ย จะดาว จะดาว โดนหัว
Nope.
รอมันออกมา พี่มีระเบิดนี่ว่ะ เอกไปตายซะ ว้าย เล่น เล่นพกเหรอ เล่นซองพกเหรอ แตกครับผม ไอคิวแปดร้อยจริงๆไอ้หนุ่มคนนี้ ขี่รถชิวๆ ระเบิดปิวได้ไง โอเคมาทุกคน เดี๋ยวพี่จะพาบินชมแมปแจ่มๆนะครับผมมา
Okay.
ออกไปท่องเที่ยวนะครับ บินดูแมปดินน้ำมันโน่น ดูต้นไม้ดิครับ ใบไม้หรือเศษขยะเปียกวะมันปลิวมาติดอะไรหรือเปล่า ทำไมสีมันเป็นอย่างนั้นนะทุกคน แต่เอาตรงพี่ชอบสีมันมากเลยนะทุกคนเนี่ยนะมันเป็นสีแบบสีด้านๆนะครับก็ดูสวยไปอีกแบบนะ
Okay.
จอดจอดจอดเจอรถครับผม ดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นรถมาแตง นี่นี่อัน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 นี้ขับได้ใช่ไหมครับเนี่ย โห รถพลาสติกว่ะทุกคน รถคันนี้ไม่รักโลกนะครับใช้พลาสติกเอามาทำอ่ะ เฮ้ยไม่รักโลกเลยเจมอุ้ยมีคนครับผม จอดครับผมเรามันใส่บูอยู่แล้วอุ้ยออกมาแล้วครับผมเฮ้ยให้ตายเถอะ ไอวอ ขาวจ้าหน้าเจ๊ะ เอ้ยยิงหัวนะดึงหัวนะ ดึงหัวนะ ดึงหัวนะ เดี๋ยวตายครับผมอย่าเล่นเยอะ แบบ ไม่อยากจะยิงเยอะหรอกเดี๋ยวมันเป็นคดีนะครับ เมื่อ Free Fire เป็นเกมภาพสวย น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา โอเคครับผมน้องๆตอนนี้พี่ก็ได้เล่น map ภาพสวยแล้วนะครับผม น้องๆดูน้ำครับผม น้ำเป็นน้ำนะครับผมเป็นไง การเล่นเกมมันก็ต้องเล่นเกมภาพสวยๆใช่ไหมทุกคน
Okay.
เออ สังเกตด้านหน้าพี่นะครับต้นมะม่วงนะครับน้องๆดู ใบไม้เป็นใบไม้ครับผม ลำต้นเป็นลำต้น นี่ดิต้นมะม่วง ในในในแมปในแมปดินน้ำมันนะคือแบบดูไม่ออกครับว่าต้นอะไรอ่ะเออ ถ้าบอกว่าเป็นดินสอพี่ก็เชื่อนะคือแบบสีมันไม่ใช่เลย เฮ้ยด้านหน้าเหมือนจะมีคนว่ะเฮ้ยโอ้โหพี่พี่ไปชมธรรมชาตินานไปหน่อยวะทุกคนเห็นไหมจ๊ะน้องเห็นไหมครับน้องชายพี่อยู่ตรงนี้เฮ้ย มันไม่เห็นมาทุกคน <laughs> แบบนี้ต้องตามไปตุ๋ยซะหน่อยแล้ว ขอปืนสักกระบอกหนึ่งอะมันตายหมดตี้อะพี่ดูละ หุย เจอเอเคมังกือครับผมกับบาลุด ไปตายซะ ฮัลโหลครับสวัสดีครับ เจ็บครับผมเจ็บหนักหมอไปรับเย็บ
Okay.
เจ็บหนักงั้นอะเจ็บหนักงั้นอะ มาเลย เรียบร้อยครับผม ดูนี่สิครับทุกคนธรรมชาติมีอยู่จริงนะครับอืม นี่เดี๋ยวจะให้ดูความคมชัดของการเล่นโหมด เอฟ พี เอส สูงสุดนะครับผม ดูหน้าพระเอกเราเป็นไง หล่อมากทุกคนหล่อไหม น้องๆว่าหล่อไหม ไหนนั่งดูไข่หน่อยเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนั่งดูหน้าใกล้ๆหน่อยดิ แต่ทำไมหลายคนบอกว่า Free Fire เป็นเกมดินน้ำมันเนาะพี่งงว่ะดินน้ำมันตรงไหนวะทุกคน อันนี้คือพี่เล่นใน map ปกตินะครับผมเล่นแบบเกมแบบเซิร์ฟปกติเลยนะ เออมันดินน้ำมันตรงไหนวะดูดิ เนี่ยครับผมเนี่ยรอยฉี่ใส่กำแพงที่พี่ไปฉี่ไว้อุ๊ย ก็ยังอยู่ครับผมเนี่ยรอยหยดน้ำรอยอะไรอ่ะเขาก็ทำเขาก็ทำได้สวยระดับหนึ่งอ่ะอืม
Okay.
อ่ะให้ดูหน้าพระเอกใกล้ๆดูดิ ดูความคมชัดดิครับทุกคนแต่ตอนนั้นพี่พูดไม่ช้าละ ดูดิครับแววตา เออไม่กระพริบตาเลยเหรอน้อง สงสัยใส่คอนแทคเลนส์ นี่ดูดูล้อรถเป็นไง รู้สึกว่าเมื่อกี้ฝนจะตกนะครับผมก็เลยแบบมีแบบมีคราบน้ำอ่ะโอ้โหดูดิ แหม อันนี้อันนี้คือพี่รีวิวรถเหรอทำไมพี่คานคานหมอบเหมือนหมาเลยวะเฮ้ย แต่สาเหตุที่ Free Fire กราฟิกมันอาจจะไม่ได้สวยเวอร์ก็เพราะว่า จี เอ็ม เขาก็แจ้งไปแล้วนะครับผมก็คือแบบเขาทำมาให้โทรศัพท์ทุกเครื่องเล่นได้เออ
Wow.
โทรศัพท์เครื่องละพันสองพันอย่างเงี้ยก็เล่น Free Fire ได้ครับอืม
Okay.
มันก็เลยแบบว่าไม่ต้องใช้สเปคสเปคภาพที่มันแรงอ่ะก็เล่นได้ครับผมก็ถือว่าโอเคนะ แต่สำหรับคนเล่นในคอมคือ ภาพเราสวยกว่าอยู่แล้วครับผมนะเล่นในคอมภาพสวยกว่า เฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ยทำไมไม่บินล่ะ ตัดสินใจแบบนี้ตายนะตัดสินใจลงแบบนี้ตายนะน้องสาว ถ้าน้องบินไปน้องก็รอดแล้วเฮ้ยเรียบร้อยครับผม ไม่อยากจับหรอกสไนมันจะมีคนตาย เฮ้ยภาวัดไหนบอกด้วยละกันน้องคนเนี้ย หลายคนอาจสงสัยนะครับผมว่าเอ้ยพี่แล้วพี่ไปเอาแมปดินน้ำมันมาจากไหนมันคือเป็นการลงมอดนะครับผมต่างประเทศมันจะมีสายแบบสายทำให้ ให้ไฮไลท์ไฮไลท์นี่โคตรหล่อนัดเดียวแอคแป๊บ โอ้ยเหม็นอะไรก็ไม่รู้ คือแบบว่าถ้าใครเป็นสายดูไฮไลท์อ่ะเออน้องๆคนไหนที่ชอบดูไฮไลท์อ่ะต่างประเทศเขาจะมีนะครับผมเป็นไฮไลท์แบบภาพไมค์คราฟอ่ะเขาเรียกนะ
Okay.
เขาเรียกฟรีคราฟอะครับผมแต่น้องๆบางคนก็เฮ้ยพี่อย่าเอาไปเทียบเลยครับไมค์คราฟภาพสวยกว่า อันนี้พี่เห็นด้วยนะครับก็คือไมค์คราฟทุกวันนี้ภาพสวยมากนะครับผม ยิ่งลง texture pack ลง mod ลงอะไรเงี้ยแบบสวยมากครับผม ก็ฝากถึงคนที่บอกว่าเกม Free Fire เป็นดินน้ำมันนะครับผมพี่ว่าก็ เรามีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์แหละเออแต่ก็แบบว่า เขาก็มีจุดประสงค์ว่าทำไมถึงทำภาพภาพไม่สวยนะครับผมก็คือนั่นแหละอย่างที่อธิบายไป สำหรับเครื่องสเปคต่ำเล่นได้อะไรเงี้ย นะ ใครเป็นสาวกเกมไหนก็อย่าดราม่าเลยครับผม
Okay.
จุดประสงค์ของเกมพี่ว่าทำมาเพื่อความสนุกครับผมนะ วันนี้มีสาระเฉย <gasps> ช่องเรามีสาระเป็นคลิปแรกเป็นคลิปแรกของช่องเลยมั้งเนี่ย
Nope.
ว้าย ใครประงาดสอยตูดพี่ อืม ดูละ ดูแลเองไม่ได้ตายดีดูแลเองไม่ได้ตายดี โอ้ยเบื่อตัวเองอะมันแบบมันเล่นสไนคมจัดอะ
Wow.
ทำยังไงให้ยิงสไนไม่โดนว่า แต่รู้สึกว่าแพทหน้าเขาจะปรับสไนนะครับผมในการแบบว่ายิงแล้วมันจะชักกระสุนนะทุกคนสไนเทพของพี่ก็น่าจะลาก่อนครับผม คือเขาจะไม่ให้สับสไนรัวแล้วอะ มันก็เพื่อความแฟร์ของคนเล่นในโทรศัพท์อะครับผมเพราะว่าในคอมมันสับเร็วกว่าอยู่แล้วนะ เสียใจไหมก็เสียเสียใจนิดหน่อยแต่ก็เฉยๆอะครับอืม จะแบบว่ายิงแล้วก็ชักครึ่งชั่วโมงพี่ว่าพี่ก็เอาได้นะ ไม่ถึงชักกระสุนนะ เฮ้ยมีรถมาว่ะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยครับผมหัวอีกแล้ว เฮ้ยตึงนะตึงนะ ตรงไหนวะ เฮ้ย เจ็บ เฮ้ย ไม่เจ็บ
Nope.
เฮ้ย ไม่ตาย โอ้โหเกือบตายทุกคน หาที่ปั๊มยาด่วนครับผม โอ้ย โอ้หลังเสาอ่ะ มาดีน้องชาย ขอหัวหน่อยขอหัวหน่อยแลกเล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 ยออกมาเลยออกมาเลย ว้ายมันเล่นระเบิด โอ้โดนด้วยว่ะ เฮ้ย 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 อย่า เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า โอ้มีคนช่วยพี่ว่ะขอบใจมากน้องชาย เฮ้ยตึงตึงตึงบีบคั้นหัวใจ โอ้โห ดูนะนะ โอ้ยตึงมาทุกคน ใจเย็นน้องชายไปวิ่ง วิ่งวงมาแล้วเฮ้ย
Nope.
เฮ้ยตึงจริงทุกคน โอ้โหเล่นสไนเหมือนกัน เฮ้ยกูไปยึดวงแล้ว
Okay.
มาดีไหม เฮ้ย ใครบอกให้มันวะ เรียบร้อยครับผมโอ้เสียดายไม่หัว เกือบหล่อละ เกือบหล่อแล้วว่ะ ฝากน้องๆช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับ Very good.